สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการติดเทรนด์วันนี้อยู่กับผมก๊อตเกรียงไกรครับ สำหรับแฮชแท็กที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับท่านผู้ชมที่ถูกพูดถึงกันหนักมากและถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถูกโจมตีกันหนักมากจริงๆนะฮะสำหรับแฮชแท็กร่วมยกเลิกเล่นบอทยืมเมจนั่นเองฮะขอเท้าความไปก่อนนะฮะว่าบอทยืมเมจคืออะไรนะครับผมบอทยืมเมจนะฮะก็คือ account นะครับผมทางโลกโซเชียลที่ได้นำรูปภาพของศิลปินดาราคนบันเทิงเนี่ยไปใช้เป็นรูปโปรไฟล์นั่นเองและล่าสุดฮะงานนี้ทำไมถึงถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหนักนะฮะซึ่งมีบอทบางส่วนครับผมก็ต้องบอกเลยว่านะฮะงานนี้มีทั้งในส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดีเนาะบอทนะฮะที่นำเอารูปของดาราศิลปินไปใช้ในเชิงที่ถูกต้องเนี่ยอันนั้นก็ว่าไปตามที่ถูกที่ควรเนาะแต่ในบางส่วนที่ทำให้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหนักขนาดนี้ก็เพราะว่ามีบอทยืมเมจบางส่วนฮะได้นำรูปภาพดาราศิลปินคนบันเทิงไปใช้ในทางที่ผิดไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรสักเท่าไหร่นะฮะทำให้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์จนติดแฮชแท็กยกเลิกเล่นบอทยืมเมจนี้ขึ้นมานั่นเองครับซึ่งแน่นอนวันนี้เราได้นำความคิดเห็นบางส่วนของชาวโซเชียลมาฝากด้วยว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะฮะเห็นด้วยหรือเปล่ากับการยกเลิกเล่นบอทยืมเมจหรือว่าไม่เห็นด้วยนะฮะงานนี้มาฟังคนแรกกันเลยดีกว่าคนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเขาสรุปได้ดีมากๆเลยนะฮะซึ่งเขาได้สรุปแฮชแท็กนี้ไว้นะฮะว่าสิ่งที่ทุกคนควรร่วมมือแก้ไขปัญหานี้ก็คือหนึ่งเลยฮะเลิกเล่นคอนเทนต์สิบแปดบวกอ่าอันนี้บอกเลยว่าใช่มากๆนะฮะสองครับให้เคารพแก่พื้นที่สาธารณะและเคารพแก่รูปศิลปินดาราที่เรานำมาใช้ด้วยอ่าอันนี้บอกเลยว่าเป็นเหตุผลที่ดีมากๆในส่วนของความคิดเห็นก๊อตเองก๊อตก็มองว่านะครับผมเห็นใจมากๆสำหรับบอทยืมเมจที่เขานำรูปภาพดาราศิลปินไปใช้ในเชิงที่ถูกต้องที่ถูกที่ควรเนาะอันนี้เราก็ต้องเห็นใจเขาเพราะว่าเขาก็โดนผลกระทบครั้งนี้ไปด้วยเช่นกันเนาะอย่าลืมนะฮะว่าบอทที่ค่อนข้างที่จะไปใช้ในทางที่ผิดไปทางที่ลบๆนะฮะหรือว่าคุกคามคนอื่นเนี่ยอันนั้นบอกเลยว่าโอ้โหคุณทำงานนี้บอกเลยว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหนักจริงๆแล้วก็ถูกผลกระทบไปทั่วหน้ากันเลยทีเดียวเนาะอันนี้เห็นใจมากๆอยากจะฝากถึงบอทที่นะฮะคุณได้นำรูปภาพเหล่าดาราศิลปินไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ยอย่างไรก็ตามเลิกทำเถอะครับนะฮะถ้าคุณนำรูปภาพของคนอื่นไปแล้วคุณควรเคารพเนาะดาราศิลปินคนนั้นด้วยนะฮะนำไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรกันดีกว่านะครับผมเห็นใจเขาด้วยละกันเนาะเห็นใจคนที่แบบเขาเอาไปทำแบบในทางที่ดีอ่ะเพราะว่าบางส่วนก๊อตก็เห็นเองเนาะก็แบบได้สัมผัสบางส่วนก็มีแบบบอทบางส่วนที่เขานำไปในเชิงสร้างสรรค์เนาะเอาไปแบบ support ศิลปินดาราที่เขารักหรือว่าเอาไปทำในเชิงที่แบบถูกที่ควรอ่ะอันนั้นแบบเราควรสนับสนุนมากนะแต่ว่าในเชิงที่ผิดเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะฮะยกเลิกควรเลิกทำเถอะนะครับผม มาที่บทความต่อไปกันเลยดีกว่าความคิดเห็นของคนนี้เขาบอกว่าบอทยืมเมดเล่นแท็ก สิบแปด บวกนะฮะคุณทำให้เหล่าดาราศิลปินที่เขารักเสียหายแล้วคุณก็ใช้ดิสที่เป็นหน้าของศิลปินและทวิตคำแย่ๆแบบนี้ถือว่าแย่มากๆนะครับผมเนาะอ่ะมาที่คนสุดท้ายเลยดีกว่าเขาบอกว่าในตัวเขาเนี่ยเล่นบอทมาแล้วมากกว่าสามปีนะฮะเพิ่งเคยเจอครั้งนี้ครั้งแรกนะครับผมเดี๋ยวนี้เขาหาเรื่องมาถกเถียงเป็นปัญหาให้ใหญ่โตได้ขนาดนี้เลยเหรอนะฮะบอทมันคือ safe zone ของแต่ละคนอะที่เล่นยืมเมดกันก็แค่ใช้รูปไม่ได้ต้องการ keep เป็นตัวคนคนนั้นเลยอ่านี่ก็เป็นเหตุผลที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะว่าเราไปยืมรูปของคนคนนั้นมาเราควรเคารพเขานะครับผมไม่ควรเอาไปใช้ในเชิงที่แบบผิดกฎหมายเนาะนะฮะอย่างไรก็ตามท้ายนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและกันครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการติดเทรนด์แล้วนะฮะ อี พี หน้าเราจะนำเทรนด์ทวิตไหนมาฝากแฟนๆอย่าลืมติดตามได้ในรายการติดเทรนด์ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ